สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมรูปหล่อหลวงพ่อคูณนะครับ รุ่นกูให้รวยนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ ในบริเวณด้านหน้านะครับ ของกล่องนะครับ ด้านหลังนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ ที่รายละเอียด รายละเอียด อืม ละเอียดนะครับ แกะได้รายละเอียดงดงามเลยนะครับ มือตั้งเป็นสันเลยนะครับ นิ้วมือเรียง ส่องจากด้านบนลงมาเนี่ยครับ นิ้วมือเรียงเลยนะครับ ลายจีวรนะครับ คมชัด ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังรายละเอียดยังครบถ้วนนะครับ ซอกลึกๆเลยนะครับ อืม ซอกแขนทะลุนะครับ หน้าเลี่ยมขึ้นคอมากเลยนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ตัวหนังสือด้านล่าง รายละเอียดนิ้วเท้านะครับ งดงามนะครับ อ่า เป็นพระรูปหล่อที่มีรายละเอียดค่อนข้างครบถ้วนนะครับ เป็นรูปหล่อที่เหมือนเป็นองค์ท่านมาเลยนะครับ ด้านหลังวัดบ้านไร่นะครับ ลวดลายนะครับ เนี่ยครับ ลวดลายบริเวณด้านฐาน ฐานด้านล่างเนี่ยครับ งดงามมากนะครับ ผิวเป็นผิวน้ำทองวิ่งทั่วองค์นะครับ นี่นะครับ ซอก ซอกลึกๆนะครับ เส้นคาดคมมากนะครับ ละเอียดโดยรวมคมมากนะครับ มือนี่งดงามเลยนะครับ ใต้ฐานนะครับ เป็นรอยตะไบแต่งนะครับ ไม่ได้อุดกิ่งนะครับ ใบหน้าด้านข้างนะครับ ใบหูชัดนะครับ ลึก ภาพรวมประมาณนี้นะครับ พอดีได้มาครับเลยเอามาให้รับชมกันนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าขึ้นคอนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ